ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ Wild Bounty Showdown นะจ๊ะของค่าย pg นี่แหละไม่มีอะไรมากเลยเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เราทุนมาที่ห้าร้อยบาทถ้วนๆเลยนะเล่น bet สิบแล้วก็เปิด auto เลย ไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะเลยก่อนหนึ่งก่อนได้ลิงก์สมัครอยู่ใต้ มาเลยปะเนี่ย มาเลย อะไรเนี่ยทีเดียวมาเลย จังหวะมันดีทุกอย่างมันดีมันเลยมาเลยไงอุ้ยอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นไหมอยู่ข้างบนอ่ะเห็นอยู่นะหลักๆเลยเอ้ยไปสิบบุญก่อนเลย เมื่อกี้กำลังจะพูดว่า ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะกดสมัครด้วยเออ โหเป็นไงนี่เล่นให้ดูเลยเห็นเห็นเลยเกิดทีเดียวเองยังไม่ทันจะพูดเลยจบเลยมาแล้ว อู้สี่ร้อย คูณหกสิบสี่ มันแตกอะไรขนาดนั้นน่ะ ห้าร้อยสามสิบสองบาท เดี๋ยวนะ คูณหกสิบสี่ ขึ้นไปได้ไงวะ โห เหลือเจ็ดครั้งอะคูณแปดไปก่อน โอ้โหนะคูณแปด มาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห คิดพูดไม่ถูกเลยอ่ะเอาเป็นว่า คูณแปดไปก่อน กูพูดไม่ถูกเลยมาทีเดียวเข้าเลยเงี้ย แล้วมาแจกแจกพอสมควรนะทุนมาห้าร้อยเองนะตอนนี้คือแบบทบทุนแล้วนะทบทบกำทบต้นแล้วนะ หก คูณสิบหกไปดิคูณสามสองไหมคูณสามสิบสองด้วยพันห้า หกสิบไม่คูณหกสิบสี่แต่ว่ารางวัลก้อนโตไปก่อนเลยเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทถ้วนโอ้ สิริรวมเลย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ พอ พอแล้วเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย เข้าอีกโอ้โห โอ้โห อ่ะ ที่ไหนนะเอ้ยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะกดสมัครดูเล่นให้ดูเนี่ยเป็นไง คือ ยังไม่ทันจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยเข้าสองรอบติดเลยนะ เมื่อกี้กะว่าเออจบเมื่อกี้แล้วก็พอแล้วเพราะว่าทุนได้กำไรมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะเสียซะซะหมดก่อนแต่ว่านี่เข้าอีกรอบหนึ่งเข้าปิดท้ายเลยมาจบสวยๆหน่อยขอจบสวยๆหน่อยแล้วกัน คูณสิบหกนะเมื่อกี้ไม่ถึงสามสิบสอง โอ้ยเดี๋ยว เบ็ดสิบแตกไปเยอะอยู่เด้อ ยังไง เข้าซ้อนไหม เข้าซ้อน บวกอีกสิบ โอ้โห อะไรกันมาเนี่ย จะได้เยอะกว่ารอบที่แล้วไหมหรือได้น้อยกว่าเนี่ย อ่ะ เอามาก่อน เก้าสิบหก บาทก็ยังดี โอ้โห ยังนิ่งอยู่เลยว่ะ แต่รอบที่แล้วได้เยอะจริง แต่รอบนี้นิ่งอยู่ นิ่งอยู่ ไม่ถือว่าแย่มาก แต่ก็ไม่เป็นไร เราได้กำไรอยู่แล้ว กำไรเรามาเต็มๆเลย นี่วายมาอีกหนึ่ง หมวกมาอีก สองร้อยกว่าบาท โอ้ย แถวแรกไม่มี ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ สองร้อยห้าสิบหก บาท เบ็ดสิบเอง เอาเลยมาก ถูกปะ เออ อีกสามครั้ง ห้าร้อย ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อย นะ เอาดิวะ แปดร้อย ไปแล้ว เอาดิวะ แปดร้อย ไปแล้ว แปด สามร้อยหกสิบ บาทถ้วน big win ก้อนนี้นะ แต่ว่า scatter รอบนี้เรากดไปที่ แปดร้อยหกสิบแปด แล้วนะ แล้วก็จะหยุดเลยไหม หยุดเลย แปดร้อยหกสิบแปด บาทถ้วนเลย สิริรวมแล้วนะ โอเคพอ ขู่อะไรวะนะ เท่ากับว่าเราเข้า scatter สามรอบเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ แต่ว่าวันนี้พอก่อนนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลย ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ กดสมัครด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย